ลดลง stroke ลดลง ต้องป้องกันตัวเอง โอเค จบแล้วค่ะ ไปลองง่ายๆเลยค่ะ มาถึงการป้องกันแล้วค่ะ ง่ายๆ A B C D E ค่ะ A B C D E เลยนะคะ การป้องกันโรคหัวใจ A ก็คือประเมินความเสี่ยง assess risk นะคะ ว่าตัวท่านเองเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว
มีความเสี่ยงหรือยังเสี่ยงแค่ไหน
กับดิฉันณัชชาวีวานิชุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง
และ A ที่ 2 ก็คือ aspirin ทุกท่านรู้จัก aspirin ดีอยู่แล้วถ้าต้องกินก็คือกินนะคะย้ำอีกทีว่า ถ้ายังไม่เป็นโรคหัวใจก็แล้วแต่ต้องกินเพราะ
16 เท่านั้นนะคะ
เสี่ยงเลือดออกมากกว่าได้ประโยชน์
วันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตาม
A ที่ 1 ต่อไป B boy B boy ก็คือความดันหรือ
มหัศจรรย์จาก การเดินค่ะเชื่อไหมคะว่าการเดินที่มากขึ้นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคต่างๆได้
blood pressure นะคะ C ก็คือไขมันหรือคอเลสเตอรอลนั่นเอง C อีกอันนึงก็คือ cigarette นะคะ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรวันนี้มีมาอธิบายนอกเหนือจากนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการป้องกันและแก้ไข
ก็คือบุหรี่นะ D ก็คืออาหารกับน้ำหนักนะคะ DM เบาหวาน diabetes นะคะ แล้วก็ E ก็คือการออกกำลังเดี๋ยวลงรายละเอียดกันในบางจุดนะคะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับโรคสี่เกลอของเรา
อาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนอุปสรรคสำคัญสำหรับการนอนสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเพื่อให้ห่างไกลจากโรค
เนี่ยเบาหวานไขมันความดันอยู่แล้วนะคะก็ขอไม่ลงรายละเอียดวันนี้นะคะ คอเลสเตอรอลค่ะท่านรู้จักคอเลสเตอรอลคือคอเลสเตอรอลโทษ
และลดการพึ่งพาการใช้ยา
คอเลสเตอรอลมีทั้งดีและเลวใช่ไหมคะ พูดง่ายๆก็คือ bad cholesterol
เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา
กับ
และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม
good cholesterol ใช่ไหม bad ก็คือ LDL
หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง
ดีก็คือ HDL ฟังง่ายๆก็คือ HDL H ต้อง high ต้องสูง
และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพ
LDL ต้อง low นะคะ LDL เนี่ย
แบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน
ในแง่โรคหัวใจเราต้องเอาให้ต่ำค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้า
เพราะเป็นเป้าหมายหลักในการ ควบคุมแต่ตัว D เนี่ย ไม่มีหลักฐานว่าเพิ่มตัว D ไปเยอะๆแล้วได้ประโยชน์ในโรคหัวใจเพราะว่าด้วยยาปัจจุบันและ
ได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม จำนวน 2 รุ่น
เทคโนโลยีปัจจุบันยังไม่มียาตัวไหนที่ทำให้
มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ
HDL ขึ้นได้เยอะๆแล้วมีหลักฐานว่าได้ประโยชน์เท่ากับไปลดตัวเลว
เอกชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม
เริ่มจากเปลี่ยนตัวเองค่ะ
ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
นะคะ diet นะคะเมื่อกลางวันทานอร่อยไหมคะ
และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง
มีไก่ทอดด้วยนะคะ
ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3
ก็ลองดูคือก็เริ่มนะคะ มันก็ต้องพยายามนะคือทุกคนมีความสุขค่ะ
สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว
แบบว่ากินอร่อยมีความสุขนะคะ
เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่
กระทรวงค่ะชูเรื่องนี้เลยซึ่งชอบมากเลยนะคะก็คือ 211 นะคะ
โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีน
ดีมากเลยอยากให้ท่านทำได้นะคะ
แพทย์ดุลยภาพบำบัด
ก็คือ 2 คือผักแบ่งเพลทออกเป็น 4 ส่วนใช่ไหมคะ
และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม
แบ่งจานเป็น 4 ส่วนข้าว 1 ส่วน เนื้อ 1 ส่วนผัก
ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ
2 ส่วนผักผลไม้นะคะ ส่วนไฟเบอร์นะคะ
และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัว
ข้าวเนี่ยเขาแนะนำให้ข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสี
และช่วยเหลือสังคมต่อไป
เนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อไม่ติดมันนะคะ เพราะว่าเนื้อเป็น red meat นะคะ ไม่ติดมัน เดี๋ยวลงรายละเอียดนะคะ แคลอรี่ต่อ 1 จานเขาบอกให้ประเมินว่าประมาณ 400 แคลอรี่ ถ้าใช้เรียนนะคะว่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าฝรั่ง แนะนำยังไงก็บอกว่าให้กินวาไรตี้ของโปรตีน คือทุกอย่างอ่ะต้องไม่ซ้ำๆ พยายามอย่าเป็นคนกินอะไรซ้ำๆ เช่นวันจันทร์ข้าวมันไก่
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน
วันอังคารสุกี้
ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
วันพุธอะไรอย่างเงี้ย เป็นเม็กซิกันอย่างเงี้ยไม่เอากินให้มันหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ
ธอส ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดาวน์โหลด
โปรตีน หลากหลาย
อ๋
ยัง
แบบ มีถั่วมีอะไรเดี๋ยวกล่าวต่อไป
อแอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลยไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน
แล้วก็ healthy fat เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรคือไขมันดีกันที่เราควรรับประทานนะคะ
ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้
ข้อดีของ
ชำระค่าสินค้าและบริการฝากโอนก็ได้หมดอ๋อ
fact ก็คือข้อ อะไรนะข้อมูลความเป็นจริงเกี่ยวกับไขมัน มันมีทั้งดีทั้งเลวใช่ไหมคะ
ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
ของที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือขวา
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ
มือ 2 อันก็คือ trans ไขมัน
จบทุกเรื่อง
trans ก็คือที่ทอดอะโดนัท
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น
เบเกอรี่ ที่อยู่ในมาการีนเนยขาวเนยเทียมค่ะ
แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจดอกเบี้ยสูง
ถ้าขนมยี่ห้อไหนบอกว่าไม่มีไขมันทรานส์ท่านกินได้นะคะแบบสบายใจแต่ต้องระวังชูการ์น้ำตาล
1.20%คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี 1% และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม
ไขมันอิ่มตัวก็คือเบคอน
0.20% ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น
น้ำมันหมู ผู้บริโภคบางคนนะบอกไม่กินมันอะไรเลยแต่ใช้น้ำมันหมูทำกับข้าวอันนี้ก็เจอเหมือนกันนะคะ
เงินฝากปันน้ำใจบัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
นี่ก็ต้องพยายามเลี่ยงนิดนึงนะคะ เนยก็ลดลงหน่อย แต่ไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยสิเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่แบบเลือกได้แต่ต้องพยายาม Good fat นะคะที่ดีก็คือไขมันไม่อิ่มตัวมีอะไรบ้างนะคะ ของ American Heart แนะนำบอกว่าให้ท่านรับประทานปลาอาทิตย์ละ2ครั้งต่อสัปดาห์
เกาะติดข่าวร้อนรอบวัน สรุปสถานการณ์สำคัญทั่วโลก
ฝรั่งเขาก็จะมีปลาแซลมอน
พาท่านผู้ชมมาที่สถานีอวกาศนานาชาติของทางนาซาครับซึ่งนี่มีภารกิจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์และก็เครื่องผลิตออกซิเจนที่ตั้งอยู่ที่นี่ครับ
ปลากระทิง ปลาเทรา แต่พวกเราอะกินแซลมอนกันทุกวันก็เบื่อ ใช่ไหมแต่ดิฉันบางท่านบอกให้กินปลาไทยก็ได้เดี๋ยวมาว่ากันนะคะแล้วก็กินถั่วถั่วแนะนำถั่วอบค่ะ
วิเคราะห์เจาะลึกเข้าใจง่าย ด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง
เมล็ดดอกทานตะวัน ถั่ว อัลมอนด์ hazelnut อะไรก็ว่าไปนะคะทานเลย sunflower นะคะ
TNN News ข่าวค่ำพร้อมส่งข่าวสร้างสรรค์ให้ทุกคน
ปลาไทย ปลาทู
พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
บ้านเรากินน้ำพริกปลาทูเนี่ยแหละค่ะเป็นเมนูสุขภาพดีสุด นะคะ ปลาช่อน ปลาโชปลาอินทรีปลาทูคือในความเห็นก็คือกินหลากหลาย ใครจะกินแซลมอนได้ทุกวันนะคะ เบื่อตายเลยใช่ไหมคะ ก็หลากหลายปลาไก่ก็ได้อกไก่อะไรก็ได้ค่ะสลับโปรตีนกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามีโอเมก้า 3 สูงก็ต้องปลาที่มีไขมันสูง ส่วนอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คิด ตอนนี้บ้านเราปลูกอะโวคาโดได้นะคะ มีหลักฐานข้อมูลทางการแพทย์บอกว่า ถ้าท่านรับประทานอะโวคาโด 1 portion ก็คือ half ค่ะ ครึ่งหนึ่งของอะโวคาโดของฝรั่งนะคะ ไม่เอาอะโวคาโดโคราชนะคะ อันนั้นใหญ่เกิน ก็คือ half ของมันเนี่ย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการเดินเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากเพราะส่งผลดีต่อสุขภาพหลากหลายประการถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย
1 portion ของเขา ก็บอกว่า 2 portion ต่อ week เนี่ย ก็คือ 1 ลูกแล้วกัน ลูกฝรั่งอ่ะ โอ้ดีกว่าคนไม่กินอะโวคาโดแต่อ่านรายละเอียดก็คือบอกว่าคุณต้องไปลด fat ไม่ดีด้วยนะ ต่อให้คุณกินอะโวคาโดแบบ โอ้ฉันกินอะโวคาโดแต่ฉันไปกิน fat
รวมถึงเด็กเล็กผู้สูงวัยและผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งหรือว่าออกกำลังกายหักโหมมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายหลายอย่างด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดวิ่งมากๆเข้าอาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อเข่ารวมถึงกระดูกขาในส่วนต่างๆได้ค่ะ
แบบไม่ดีด้วยก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็ไข่ โทษ oil ก็คือน้ำมันก็เป็น เนี่ยที่ท่านรู้อะ olive oil ดอกทานตะวัน พืชอะนะคะ เอาเลยที่ชอบ แล้วก็ความหลากหลายค่ะชีวิตเราต้องมีสีสันนะคะเรา ขี้เบื่อใช่ไหมคะ คะ
แล้วเคยได้ยินไหมคะว่าเดินวันละ
ค่ะ
19,000เพื่อสุขภาพบางคนอาจจะมีข้อสงสัยอาจจะมีคำถามว่าจริงหรือไม่
ถามว่าเป็นอะไรไหมก็ต้องถามว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าคะ
วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวมีคำตอบมาฝากนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีประโยชน์ต่างๆที่ได้จากการเดินเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ
ขออนุญาตเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ใช่อร่อยค่ะ เนาะอร่อยค่ะแต่ว่าถ้าไม่เป็นเบาหวานทานเลยค่ะ คนไข้หลายท่านนะคะเป็นเบาหวานค่ะก็บอกว่าหมอไม่กินอะไรเลยก็ซักไปซักมาอ๋อกินกาแฟกับน้ำผึ้ง
แนวคิดของการเดินให้ครบวันละ 19,000 มาจากบริษัทผลิตเครื่องช่วยนับก้าวเพื่อการออกกำลังกายจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เอาตรงๆนะคะน้ำผึ้งเนี่ยมันมีฟรุกโตสฟรุกโตสก็เหมือน
โดยในปี
มันคือกลูโคสนั่นแหละมันคือน้ำตาลเหมือนกันเลย
1960 บริษัทนี้เป็นผู้ริเริ่มในการคิดค้นสโลแกนเพื่อทำให้ชาวญี่ปุ่น
น้ำตาลขึ้นเหมือนกันค่ะ ถ้าพี่ไม่เป็นเบาหวานทานค่ะ
หันมานับก้าวเดินเพื่อสุขภาพให้มากขึ้น
ได้เลยมีฟรุกโตสมีน้ำตาลเหมือนกัน
และการเดินให้ได้ 19,000 ก็ถือเป็นตัวเลขที่จดจำได้ง่าย
อะโวคาโดกินกับสลัดน่าจะดีสุดเนาะอาหารไทยไม่ต้องกินกับอะไรค่ะไม่อร่อย
และทำให้ชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่าการเดินนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเพียงใด
ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะบางคนก็แบบมันเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตัวเลข 19,000 ไม่ได้มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนในช่วงนั้นนะคะถือเป็นการรณรงค์และเป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายของคนญี่ปุ่นในช่วงนั้นมากกว่าค่ะ
ผักก็กินหลากหลายนะคะ สร้างสีสันแล้วก็มี antioxidant ด้วย อ่ะใกล้จบแล้วกระทรวงค่ะโปรโมทให้จำง่ายๆอีก 3 อ
จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตตามปกติ
2 ส นะคะ
เราจะมีการเดินประมาณ 5,000 ถึง
3 อก็คือ อาหารเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะคะตัดเรื่องอาหารไปแล้ว
7,500 ก้าวต่อวัน ถ้าเกิดลองคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเดินเพิ่มอีกวันละ 30 นาที
หลากหลายวาไรตี้นะคะ 211 นะคะที่กล่าวไป
เราก็จะเดินเพิ่มได้อีกหลายพันก้าวจนเข้าใกล้เลข
อที่ 2 คือออกกำลัง ตามข้อแนะนำก็คือบอกว่า 30 นาที
19,000 ได้ จึงทำให้ตัวเลข
5วัน
19,000 เป็นตัวเลขที่มีความเป็นไปได้ที่เราสามารถเดินให้ถึงได้นั่นเองค่ะ
ต่อสัปดาห์สะสมก็ได้ถ้าท่านขยันในหนึ่ง คืออาทิตย์หนึ่งให้มันได้ 150นาทีก็ได้สะสมสะสมไปก็ได้
อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะเดินไม่ถึง 19,000 ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายได้มากเช่นกันนะคะ
อที่ 3 ก็คืออารมณ์
ซึ่งจากผลรายงานวิจัยพบว่าการเดินที่มากขึ้นช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคต่างๆจากทุกสาเหตุได้จริงค่ะ
เชื่อไหมคะว่าอารมณ์สำคัญ คือจากอย่างที่กล่าวทำงานตอบ fake news เนี่ย เขามีหลักฐานว่าคนที่ขี้โกรธอ่ะ
โดยที่การเดิน 7,000 ถึง
เป็นโรคหัวใจมากกว่าคนไม่ขี้โกรธ
19,000 ให้ผลดีต่อร่างกายไม่แตกต่างกัน
ชัดเจนฝรั่งศึกษามาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องแบบ
นอกจากนี้จากการทดลองในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน
คุณแม่พระใจเย็นๆนะคะ
การเดินให้มากขึ้นจากวันละ 5,900 เป็นวันละ
จะไม่เป็นโรคหัวใจต้องยิ้มตลอดเวลาคนที่แบบ happy ไม่ stress นะคะมีความสุขเนี่ยจะไม่เป็นโรคหัวใจ
6,209 ก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายได้จริง
แล้วก็
นอกจากนี้ยังมีรายงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ทำการทดลอง
2 สก็คือหยุดสูบบุหรี่กับ งดดื่มสุรา
ในกลุ่มสตรีวัยหมดประจำเดือนและพบว่าการเดินประมาณ
จะรอดูว่าปีนี้จะมีคำถามอะไรที่ปีที่แล้วถามหรือเปล่านะคะเดี๋ยวว่ากันนะคะ
9,900 ต่อวัน จะช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย
อ๋อ เขาแบ่งออกเป็นถ้าดื่มเนี่ยก็คือผู้ชายไม่เกิน 2 หน่วย standard drink แล้วก็ผู้หญิงไม่เกิน1 standard drink มีใน
รวมไปถึงระดับไขมันในเลือดที่ดีขึ้นเมื่อเพิ่มการเดินจาก 6,809 เป็นวันละ 8,509
handout นะคะลองไปดู ก็ใกล้เคียงกัน
งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งยืนยันนะคะว่าคนที่เดินวันละ
ฝรั่งกับคนไทยก็สังเกตคล้ายๆกันลองไปดูนะคะ
8,900 ต่อวันนั้น จะตายน้อยกว่าคนที่เดินเพียงวันละ
ง่ายๆบอกโอ้ยพี่อะไม่มีเวลาไปเข้าฟิตเนสออกกำลังหรอกก็เอาเป็นว่าเดินเอาก็ได้ค่ะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแทนที่
4,900 โดยประโยชน์ที่เราจะได้รับสูงสุดจากการเดินก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง
จะขึ้นกระไดเลื่อนท่านก็เดินกระไดแทนนะคะ
19,000 ค่ะ แม้ว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเดินส่วนใหญ่จะมาจากการเดิน 9,000 ถึง
นะคะเปลี่ยนเป็นเดินเอาก็ได้แทนที่จะแบบใช้ตัวช่วยนะคะ
19,000 แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินให้ครบ 19,000 ต่อวันก็ได้
แล้วก็ใช้ยาที่ดีที่สุดคือยาทำใจนะคะ
ขอเพียงแค่เดินให้มากขึ้นกว่าปกติในทุกๆวัน เริ่มจากวันละ
ทำใจเยอะ
5,900 ไปจนถึง
ความเครียดก็จะเบาบางไปทำใจเยอะๆนะคะ
7,900 ถึง 8,900 เดินตามจังหวะเดินปกติของตัวเอง
อารมณ์สำคัญจริงๆนะคะ
ไม่ต้องรีบเดินให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นก็ได้
สุดท้ายมั้งน่าจะใกล้สุดท้ายแล้วค่ะ
นอกจากจะได้ประโยชน์ในด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพจิตให้ผ่อนคลายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็จะมีคำถามอีกบอกว่า คือฝรั่งอ่ะ วัฒนธรรมเขาดื่ม
การเดินถือเป็นหนึ่งในวิธีออกกำลังกายที่มีส่วนช่วยลดน้ำหนักและลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะมีผลการศึกษาของสถาบันหัวใจและหลอดเลือดที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่เดินออกกำลังกาย
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้บอกว่า you ต้อง stop ดื่มนะคือดื่มได้แต่ happy ก็คือประมาณนี้ standard ของเขา จริงๆเขาเขียนมาเป็นออนซ์แต่แปลงให้เป็นซีซีเข้าใจง่ายกว่า ประมาณนี้ค่ะถ้าผู้หญิงก็ 1ส่วนแค่นี้ผู้ชาย 2 นะคะไม่เกิน
10 นาทีต่อวัน จะช่วยทำให้สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
ส่วนใหญ่หลายท่านชอบดื่มไวน์ก็ต้องไม่เยอะไปกว่านี้นะคะ
นี่จึงเป็นผลทำให้สามารถลดอัตราการตายและช่วยทำให้อายุยืนยาวพร้อมกับช่วยให้สุขภาพร่างกายโดยรวมดีขึ้น
ก็เขาบอกให้ดื่มน้อยๆดีกว่าดื่มมากๆเพื่อความ healthy นะคะเพราะว่ามีหลักฐานว่าดื่มมากไม่ดีต่อหัวใจ
คราวนี้มาดูกันนะคะว่าข้อดีอื่นๆที่ได้จากการเดินออกกำลังกายทุกวันนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สุดท้าย วันนี้ทั้งหมดทั้งปวงที่เล่ามาก็จะมาที่สไลด์นี้ค่ะ
เริ่มจากสุขภาพหัวใจแข็งแรงการเดินออกกำลังกายทุกวันนั้นมีส่วนทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นจึงช่วยเพิ่มการสูบฉีดเลือดได้เป็นอย่างดี
ก็ สัญญาณเตือนโรคหัวใจนะคะเช็คให้ชัวร์สัญญาณเตือนโรคหัวใจก็คืออันดับแรก 1ก็คือ แน่นหน้าอก นะคะอย่างที่กล่าวว่าจะร้าวไปกรามร้าวไปแขนซ้ายด้านในร้าวไปที่ลิ้นปี่นะคะ
ทั้งนี้หัวใจของเราจะเต้นอย่างรวดเร็วในระหว่างการเดินที่มีความเข้มข้นปานกลางจึงส่งผลทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นแล้วพอเวลาผ่านไปจะทำให้หัวใจสามารถส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
2เหนื่อยง่ายกว่าเดิม เวลาออกแรงทุกทีเคยทำนู่นทำนี่ได้เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้มันแย่กว่าเดิม 3ก็คือเหนื่อย นอนแล้วมันเหนื่อยหายใจไม่สะดวกต้องลุกมานั่งนะคะ
นอกจากนี้การเดินทุกวันก็ยังช่วยเพิ่มความทนทานของหัวใจและหลอดเลือดจึงส่งผลทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นาน
4 ขาสองข้างบวมกดบุ๋ม นะคะ 5ก็คือใจสั่นหน้ามืดจะเป็นลม
และหนักมากขึ้นได้ค่ะ
อาจจะเป็นตอนอยู่เฉยๆหรือตอนออกแรงก็ได้
กระดูกและข้อแข็งแรงการเดินออกกำลังกายถือเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ต้องรับน้ำหนักดังนั้นจึงช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกและช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนและกระดูกหักได้ดีทีเดียว
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ทุกท่านตั้งใจ ฟังมากๆเลย1 ชั่วโมงนิดๆขอบพระคุณนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
เพราะการเดินช่วยกระตุ้นกระดูกเท้าและขา รวมทั้งกระตุ้นการเคลื่อนไหวของเข่า
บายพาสหรือใส่ stent คะ
ข้อเท้าและสะโพกรวมถึงช่วยสูบน้ำไขข้อที่อุดมไปด้วยสารอาหารเข้าสู่กระดูกอ่อนในข้อต่อ
เดาว่า stent บายพาสเหรอคะ ค่ะ
จึงสามารถเพิ่มอายุขัยของข้อต่อพร้อมกับลดความเสื่อมของข้อต่อในร่างกายได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
อันนี้ปกติหมายถึงว่า ปกติหมายถึงว่า ขับรถแข่ง เขาขับรถแข่งได้ไหมหรือยังไง
ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดี
อันนี้ปกตินะคะ
การเดินออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้เป็นอย่างดี
ฟังไว้นะ ปกติของคนไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ
เพราะการเดินจะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดี
เขาไม่แนะนำค่ะ
ส่งผลทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานส่วนเกินได้ถึงแม้จะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม
ไม่แนะนำความตื่นเต้นค่ะ ไม่แนะนำความตื่นเต้นค่ะอาจจะกล่าวถึงใครบางคนนะคะขอทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ
นอกจากนี้ในระหว่างเดิน ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินเพื่อเพิ่มพลังงานซึ่งสารดังกล่าวนี้จะไม่ทำให้กล้ามเนื้อรู้สึกอ่อนล้าส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัวและสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นด้วยค่ะ
คือ มันยังมี คนเขียนมาเลยว่าแบบบางโรคนะแบบบางคนอาจจะบางเพจอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้บางคนฝังกล่องช็อกหัวใจมีโรคบางอย่างต้องฝังกล่องกระตุกหัวใจ
อารมณ์แจ่มใส
ขับรถได้หรือเปล่า
การเดินจะมีส่วนช่วยทำให้อารมณ์แจ่มใส
กฎหมายประเทศไทยยังไม่ออกกฎพวกนี้นะแต่ต่างประเทศไม่ได้นะคะ
เนื่องจากร่างกายของเราจะปล่อยสารสื่อประสาทอย่างเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นความสุข
ว่าคุณขับไปแล้วคุณหมดสติ
และช่วยลดความเครียดได้ผลที่ตามมาก็คือการทำให้เราสามารถจัดการกับความวิตกกังวลและหลีกเลี่ยงจากการเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วย
คุณไปชนคนอื่นมันอาจจะไม่อันตรายแต่ตัวเองอันตรายถึงคนอื่นเหตุการณ์เรื่องขับรถแข่งก็เหมือนกันนะมาแล้วใช่ไหมอารมณ์ stress นะคะไม่แนะนำ
หลับเร็วและหลับลึกการเดินออกกำลังกายสามารถทำให้การนอนหลับของเรามีคุณภาพมากขึ้น
หมายถึง
โดยจะทำให้หลับเร็วและหลับลึกนั่นจึงส่งผลทำให้จิตใจผ่อนคลาย
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันหลังคริสต์มาสนะคะ จะมีเวิร์กช็อปเรื่องการช่วยเหลือ
ไม่ทำให้เกิดความเครียดจากการนอนไม่หลับหรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
เราพูดถึงกรณีที่แบบว่า ตายตรงหน้าต้องเล่าอย่างนี้เลยค่ะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีสามีของพยาบาลห้องสวนหัวใจโรงพยาบาลทรวงอกเนี่ย
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายเพื่อต้องการลดน้ำหนัก หรือเพื่อต้องการให้สุขภาพห่างไกลจากโรคต่างๆ
คือเขารู้สึกว่าเขาถ้าเขาอยู่กับสามีเขาเขาจะต้องช่วยฟื้นคืนชีพได้แน่ๆเลย
แนะนำให้ใช้วิธีออกกำลังกายด้วยการเดินทุกวัน วิธีนี้เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ต้องออกแรงมากจนเกินไป
คือแน่นอายุแค่ 40 ต้นๆมั้งผู้ชาย
และยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆอีกด้วยแต่กลับให้ข้อดีต่อร่างกายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
คนเนี้ย แน่นหน้าอกแบบที่เล่าอาจจะหนักมากกว่า เขาก็บอกว่าให้รี บโทร 169หรืออะไรก็ตาม
คราวนี้ลองมาดูกันเพิ่มเติมอีกนิดนะคะเพราะว่าหลายคนยังคงมีข้อสงสัยว่าการเดินออกกำลังกายนั้น
ไม่ทาน แล้วคนแก่ ใช้คำไม่ดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้าน
ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายอย่างมากจริงๆหรือ
ไม่ทำไม่เป็น
และหลายคนก็อาจจะคิดว่าการเดินไม่ใช่วิธีการออกกำลังกายที่จะให้ประโยชน์แก่ร่างกายได้มากเท่าที่ควร
ก็คือช่วยไม่ได้สุดท้ายก็เสียชีวิตไปลูกยังเล็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นของเหล่านี้
เพราะฉะนั้น
มีติดตัวไว้ไม่เสียหายเดี๋ยวเจอกันค่ะคุณขา
เราจึงขอนำประโยชน์ที่ได้จากการเดิน โดยเริ่มตั้งแต่นาทีแรกไปจนถึงนาทีที่
เรียนเชิญนะคะ 26 ธันวามั้งคะ
60 มาบอกกล่าวกัน เพื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าควรจะออกกำลังกายด้วยการเดินหรือไม่ค่ะ
นะคะ เก่งจังเลยค่ะ มีคำถามไหมคะ
เริ่มต้นจากการเดินเพียงแค่ก้าวแรกร่างกายของเราก็จะกระตุ้นให้ปล่อยสารเคมีที่สร้างพลังงานในเซลล์กันแล้วนะคะ
เอาออกยังไง ค่ะไม่เอาออกค่ะ
กระบวนการนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงให้กับการเดิน
เนี่ยแหละค่ะชีวิตนะคะมีแต่เดินไปข้างหน้าค่ะถอยหลังไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่วันนี้ค่ะ
การเดินตั้งแต่นาทีที่ 1ถึง 5 ชีพจรจะเร่งขึ้นเป็น
เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
70-100 ครั้งต่อนาทีโดยประมาณ
รบกวนถามนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปตรวจ H score เนี่ยแล้วมันสูงเนี่ย
และนั่นจึงส่งผลทำให้เกิดการกระตุ้นการไหลเวียนของ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีอาการอะไรเนี่ย
เลือด พร้อมกับ
ค่ะ
มันมีทางที่จะลดมันได้ไหม
ให้ความอบอุ่นแก่กล้ามเนื้อ ในช่วงเวลาของการเดินตั้งแต่นาทีที่ 6ถึง 10 ชีพจรจะเต้นเร็วขึ้นกว่าเดิม
ลดให้หายไม่ได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพูดคำให้ง่ายๆนิดนึง คือ
ร่างกายก็เริ่มเกิดการเผาผลาญมากขึ้นเป็น
เรามียาทั้งหลายที่คุยกันแต่สแตตินอะไรก็ตามเนี่ย
6 กิโลแคลอรี่ต่อนาทีเลยทีเดียวค่ะ เมื่อก้าวเท้ามากขึ้นความดันโลหิตก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน
เราต้องการให้ค่า plaque ไขมันนี้เราพูดถึงค่า plaque ใช่ไหมคะ
แต่ช่วงนี้จะทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว
มัน stable หรือว่ามันแตกยากค่ะ
เพื่อเปิดให้ออกซิเจนเข้าสู่กล้ามเนื้อมากขึ้น
นั้น ทำให้เลขนั้นถอยลงได้ไหมไม่ได้มีปูนเกาะแล้วเกาะเลยค่ะเราต้องการไม่ให้มันมากขึ้น
เมื่อเดินมาถึงนาทีที่ 11 ถึง 20 อุณหภูมิในร่างกายจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้เหงื่อจะเริ่มออกเนื่องจากเส้นเลือดส่วนที่อยู่ใกล้กับผิวหนังเกิดการขยายตัวขึ้น
ทำให้มัน แน่น ทำให้มันไม่แตกง่ายนี่คือสิ่งที่เราทำได้ค่ะ มีข้อมูลการศึกษาว่ามันเป็น plaque regression ไหมมีแต่อาจารย์อาจจะเชื่อถือยาก
ทำให้ร่างกายเริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมา ยิ่งถ้าเกิดเดินต่อไป ร่างกายก็จะเผาผลาญไปได้จนถึง
statin เนี่ย
7 กิโลแคลอรี่ต่อนาทีและจะมาพร้อมกับ
statin ยาไขมันตัวอื่นมีค่ะ
ให้ลด LDL ลงกับ
อัตราการหายใจที่เร็วขึ้นด้วย
ลด LDL ลงค่ะถูกต้อง
ก็ทำให้มัน
ในขณะเดียวกันนี้
ค่ะอาจารย์
stable ได้
ฮอร์โมนต่างๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องลด
เช่น
ลด
ยาตัวอื่น
เอพิเนฟรินและกลูคา
LDL ค่ะ ค่ะ
เห็นไปดูแล้ว
กอนก็จะถูกปล่อยออกมามากขึ้นด้วยเช่นกัน
คือไม่แน่ใจว่ามันเฉลี่ยกันไหมว่าบางทีบอกว่า
ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มเชื้อเพลิงให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานอยู่
อย่างค่า ตัว H score 400 กว่าเนี่ย
นั่นเองค่ะ เห็น
ค่ะ
พอเข้าไปในคำนวณในค่าแล้วกลายเป็นเส้นเลือดเนี่ยเท่ากับคนอายุ 80 อะไรพวกเนี้ย
ไหมคะว่าการเดินมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดจริงๆเอาล่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตาม
ที่เชื่อถือได้ไหมอาจารย์
ไม่รู้มันคำนวณมาจากอะไรค่ะอาจารย์
วิธีแก้ปัญหาอาการ
คือเข้าไป
แต่ว่า
ปัสสาวะบ่อยใน
เช็คเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ตอนกลางคืน
เอาลอง ใส่ตัว H score
อุปสรรคสำคัญสำหรับ
เข้าใจค่ะ
เข้าไปใส่อายุเข้าไปใส่เพศเข้าไปเนี่ยมันจะคำนวณตัวว่า
การนอนสักครู่เดียวค่ะ
เส้นเลือดอายุเนี่ยเท่ากับคนอายุ
เราน่าจะออกต้องเรียนอย่างนี้ค่ะคือเมื่อ2 ปีที่แล้วเรามีโครงการตรวจ Cancer Score นะคะอาจารย์ก็ผู้บริหารไปอบรมมาตรวจหลายท่านก็อายุอาจจะมีสัก50 up ถึง60เจอหินปูนเพียบเลยค่ะ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเลย encourage หรือว่ากระตุ้นทุกท่านลองไปเช็คดูค่ะคอมเมนต์นะคะ
แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจดอกเบี้ยสูง
อาจารย์มีเยอะแยะเลยค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ
1.20% คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี
ค่ะ
1%และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม 0.20%ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น
อืม
เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้
ค่ะ ค่ะ
เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง
ใช่ค่ะ
31 ตุลาคม 2566 ธนาคารออมสิน
อืม
ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส.
ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
โอเคเป็นคำถามที่ดีเป็นคำถามที่ดี
ดาวน์โหลดยัง
เอางี้ก่อนนะคะ
แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลยไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้านชำระเงินกู้ชำระค่าสินค้าและบริการฝากโอน
เอาที่ perfect เลยนะสำหรับคนที่เป็นหัวใจใหม่ๆใส่ stent ใหม่ๆผ่าใหม่ๆเอากรณีแบบสุดโต่งก่อนนะคะ กลุ่มพวกนี้แนะนำให้ฝึกหลา เขาเรียก cardiac rehab
ก็ได้หมด อ๋อ
เรามีทีม cardiac rehab เพราะว่ารายละเอียดเราจะเป็นติด
ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบจบทุกเรื่อง
มอนิเตอร์ ขณะออกกำลังเลยแล้วจะดูว่าคุณทำอะไรแค่ไหน มีบอก
Since 9:47, we've had a complete blackout.
ฝึกเพื่อ ออกกำลังนะคะ อันนี้คือสุดแบบว่าสุดเลย แต่ถ้าไม่สามารถ
No communication in or out.
ไป เจอคนเหล่านั้นได้ ก็แนะนำให้เดินค่ะแต่ไม่ได้วิ่ง เดินแล้วก็ฝึกเนี่ยค่ะ
I can feel life growing inside me.
ใส่ smart watch แล้วก็มอนิเตอร์
Whether we like it or not,
ชีพจร ตัวเองก็ได้
we are all in this together now.
ค่ะ ว่าชีพจรตัวเองอยู่ในโซน cardio หรือไม่ ก็คือ 70-80% ของ
She wanted to know me.
ชีพจรสูงสุด
พบคิลลี่โฮลส์
แบบนี้ก็ได้
และแม็กซ์บิสลีย์
อย่างอื่นที่ไม่แนะนำเลยก็คือการยก
จากนวนิยายไซไฟของจอห์นวินแฮม
weight หนักๆคือถามว่ายก weight เบาๆ ได้ไหมยกได้นะคะ
The Midwich Cuckoos ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 21 นาฬิกาทาง
มีคนไข้ฝรั่งคนหนึ่งเหมือนกันเขา
True Series True Vision ช่อง 240 ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว
หุ่นบึกมากแล้วเขาก็ชอบเป็นสาย strength เหมือนเราอะค่ะ เขาก็แบบว่าผมอยากจะยก weight มากเลยแรกๆเราก็ไม่
สมัครทางออนไลน์สแกน
ได้เชียร์ให้เขาใส่ไม่ได้เชียร์ให้เขายก weight เลย แต่หลังๆเขาก็ไปแข่งเขาโอเค
โทร 02-700-8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ถามว่ายกได้ไหมยกได้แต่รู้ตัวเองว่าค่อยๆ train จาก ว่าเริ่มจากศูนย์เริ่มสร้างใหม่อะ ว่าเราทำได้ประมาณไหนยังไง แต่ว่าเยอะมากๆไม่แนะนำเลยก็คือการเบ่ง การที่เรายกของหนักมันคือการเบ่ง การเบ่งเลือดมันไปเป็นการ อันนี้คุณทำมาจะไม่กลัวจะอ้วกลำบากจะตายก็คือเนี่ยค่ะโซน อันนี้ลองคำนวณเล่นๆนะคะ อายุของท่าน 220 ก็อายุของท่านนะคะ ก็ maximum heart rate ของท่านใช่ไหม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ
เสร็จแล้ววิธีออกกำลังเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนคนที่เป็นนักวิ่งอ่ะจะรู้
วันนี้อย่างที่
ถ้าเป็น fat burn อ่ะเราจะเอาแค่ 60-70% ของไอ้ที่เราคำนวณเมื่อกี้ค่ะ
เรียนให้ทราบนะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการแก้ปัญหาอาการ ปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนซึ่งถือเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการนอน
ถ้าสำหรับหัวใจคือ cardio ระดับ cardio ได้ประโยชน์เนี่ยต้อง 70-80%
เพราะถ้าเกิดว่าปัสสาวะบ่อยเวลาลุกขึ้นมาปัสสาวะแล้วเนี่ยหลายคนจะกลับไปนอนต่อนี่นอนหลับต่อได้ยากมากๆเลย
เมื่อวานเรานั่งคิดเลขคือคิดเลขไม่เก่งแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ สมมติตีซะอายุ 60 ถ้าโซน cardio เนี่ยชีพจรจะประมาณ 115 ถึง 120 อยู่แถวๆนี้ค่ะ
คุณภาพการนอนสูญเสียไปแล้วจะส่งผลกระทบต่อโรคต่างๆที่อาจจะตามมาเพราะฉะนั้นในวันนี้มาติดตามในรายละเอียดเจาะลึกไปด้วยกันนะคะว่า
นี่คือโซน cardio เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ออกโซน cardio ไป แล้วก็ที่แนะนำคนไข้เลยก็คือไปเดินค่ะ
เวลามีอาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนเนี่ยสาเหตุเกิดจาก
คุณไปเดิน แล้วเดินก็ให้มีช่วง warming up
อะไรเราจะมีวิธีการในการ ป้องกันและรักษาแบบไหนได้บ้างติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
maintain cool down แล้ว รู้สึกเหนื่อยคุณ slow ลงเนี่ยคือสิ่งที่สอน แล้วก็อาจจะเริ่มจาก 5 นาที 10 นาที แล้วก็ extend เวลาเพิ่มไป นี่คือแบบง่ายๆ แต่ถ้าแบบเอาสุดก็คือไปเจอผู้เชี่ยวชาญ
โรคนอกทูเรียคืออาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามค่ะ
ทั้งนี้ปัสสาวะบ่อยเวลากลางคืน
มีคำถามอีกคะเชิญค่ะ
จะเป็นภาวะที่ปัสสาวะออกมามากผิดปกติในเวลากลางคืน ในเวลาที่กำลังนอนหลับ
ค่ะ
ร่างกายของคุณจะผลิตปัสสาวะน้อยลง แต่จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ส่งผลทำให้คนส่วนมากไม่จำเป็นต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนสามารถนอนหลับต่อเนื่องไปได้
ค่ะ
โดยไม่รู้สึกปวดปัสสาวะได้นาน
ค่ะ
6-8 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องตื่นนอนมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปต่อคืน เพื่อถ่ายปัสสาวะ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะมีอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน แล้วนอกจากภาวะที่ผิดปกติจะรบกวนการนอนหลับของคุณแล้ว ภาวะนี้ยังถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะความผิดปกติของร่างกายของคุณได้อีกด้วยค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เป็นภาวะที่สามารถพบได้ทั่วไปในคนทุกๆวัย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบได้บ่อยในผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า
ถ้าทาน ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะคุณหมอที่ให้คงมีเหตุผลในการให้ละค่ะคงไม่ได้ซักในรายละเอียด
60 ปีขึ้นไป แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกวัยและมีปัจจัยอื่นๆดังต่อไปนี้ค่ะ
แต่ถ้าทานแล้วดีอยู่แล้วไม่ได้มีผลข้างเคียง
ภาวะของโรคมากมายที่อาจส่งผลทำให้เกิดอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนได้
ผลข้างเคียงสำหรับแอสไพรินก็คือ กัดกระเพาะค่ะเลือดออก
โดยทั่วไปพบว่าการเกิดภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน
เจอบ่อยมากเลยค่ะที่หลายท่านมีปัญหาบางทีออกไม่รู้ตัวด้วยนะคะมาตรวจเลือดอีกทีซีดหมด
จะมีความสัมพันธ์กันกับโรคการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
แบบนี้ก็เจอหรือบางคนระคายเคืองเลยรู้ตัวเองเลยว่าทานไม่ได้
รวมถึงการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
ถ้าแบบนั้นก็
ภาวะการติดเชื้อดังกล่าวจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนบ่อยๆ
คงต้องหยุดแต่ถ้าท่านใดทานได้ไม่มีปัญหาทานต่อได้ ตัวคอนคอเนี่ยก็คือกลุ่ม
จำเป็นต้องปัสสาวะอย่างเร่งด่วนเกือบตลอดทั้งวันทั้งคืน
beta blocker ก็คือตัวที่ทำให้ชีพจรเต้นช้าค่ะถ้าทาน
และจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคค่ะ
ไม่แน่ใจข้อบ่งชี้แต่ถ้าคิดว่าทานแล้วดีมีประโยชน์ทานแต่สิ่งที่ต้องระวังคือพออายุเยอะขึ้นเนี่ย
ภาวะของโรคอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องกับภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ก็ได้แก่ภาวะติดเชื้อต่อมลูกหมากหรือต่อมลูกหมากโต
ต้องระวังชีพจรช้าเกิน มีคนไข้บางคนที่ทานกลุ่มพวกนี้มาพออายุเยอะขึ้นต้องถอยยาลงเพราะว่าช้า
ภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน ภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินไป
บางท่านช้าจนต้องมาใส่กล่องลดลงมานี่ต้องระวัง
ภาวะโตผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก หรือบริเวณอุ้งเชิงกราน โรคเบาหวาน อาการวิตกกังวลภาวะไตติดเชื้อ
เห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
ช่วงขาล่างบวมน้ำหรือโตผิดปกติ ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับ อาการผิดปกติในระบบประสาทส่วนต่างๆ เช่นโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคพาร์กินสัน ไขกระดูกสันหลังถูกกดทับ ปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนยังสามารถพบได้บ่อย
ค่ะ
ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการอวัยวะส่วนต่างๆล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือตับ
ค่ะ ค่ะ
การวินิจฉัยสาเหตุที่มาของภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะแพทย์อาจจะมีคำถามมากมายมาซักถามผู้ป่วย
คำตอบนี้ต้องตอบว่า วัดเวลาไหนและที่ไหนด้วยค่ะ
และตัวผู้ป่วยเองก็อาจจำเป็นต้องจดบันทึกรายละเอียดประจำวันนาน
คือต้องวัด แบบสบายๆแล้ววัดที่บ้าน
2-3 วัน เพื่อติดตามอาการของตนเองว่ามีปริมาณการดื่มน้ำมากน้อยอย่างไร
สมมติว่าวัดที่บ้านนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็คือ 140 เนี่ยสำหรับคนวัยเนี้ย
รวมทั้งปริมาณและความถี่ในการปัสสาวะในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร
กำลังสวย ไม่แย่ แต่ถามว่าดีกว่านี้ได้ไหมถ้าสบายดีเขาก็อยากให้น้อยกว่านี้ได้สัก 130
เพื่อให้แพทย์ได้นำข้อมูลดังกล่าว มาเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนค่ะ
ไม่ต่ำกว่านี้ค่ะ
ผลวิจัยจากแพทย์ชาวอเมริกันค้นพบว่าน็อกทูเรียถือเป็นปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและกล้ามเนื้อในสมองที่มีความเกี่ยวข้องกัน
ค่ะ ค่ะ
อาการที่พบบ่อยที่สุดในวัยกลางคนและผู้สูงอายุ คืออาการกลางคืน ตื่นกลางดึกเพื่อปัสสาวะ เพราะปัสสาวะออกหากินเวลากลางคืน ผู้สูงอายุจึงกลัวการดื่มน้ำก่อนนอน
ค่ะ
พวกเขาไม่รู้ว่าการไม่ดื่มน้ำก่อนเข้านอน การตื่นกลางคืนเพื่อฉี่โดยไม่ดื่มน้ำเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองตีบในช่วงเช้าของคนวัยกลางคน
ค่ะ
และผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว nocturia ไม่ใช่ปัญหาของความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
nocturia จะเกิดจากความล้มเหลวของการทำงานของหัวใจในผู้สูงอายุ และการที่หัวใจห้องบนขวาไม่สามารถดูดเลือดจากร่างกายส่วนล่างได้ในระหว่างวัน
ค่ะ
เราทุกคนอยู่ในท่ายืน เลือดจะไหลลงมา ถ้าหากหัวใจไม่ดีปริมาณเลือดของหัวใจไม่เพียงพอความดันในร่างกายส่วนล่างจะเพิ่มขึ้นค่ะ
แต่ต้องชื่นชมนะคะ คือต้องเรียนตามตรงว่า เจอผู้ใหญ่หลายท่านนะคะ
ดังนั้นคนในวัยกลางคนและผู้สูงอายุก็จะมีอาการบวมน้ำตามร่างกายในระหว่างวัน
80 อัพแต่แข็งแรงแบบนี้นะคะชื่นชมจริงๆคือต้องบอกว่าไม่ใช่หมอเก่งหรอกค่ะ คนไข้เก่งมากกว่าคือคนที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยต้องดูแลเชื่อว่าเล่าได้ทั้งหมด
เวลานอนตอนกลางคืนจะคลายแรงกดทับที่ร่างกายส่วนล่าง และมีน้ำสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อมาก
เล่าแต่เรื่องที่หมอทำแต่ไม่ได้เล่าสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
น้ำจะกลับเข้าสู่กระแสเลือดถ้าเกิดมีน้ำมากเกินไปไตจะทำงานอย่างหนักเพื่อแยกน้ำออกและระบายออกไปยังกระเพาะปัสสาวะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดปัสสาวะในตอนกลางคืนนั่นเอง
เชื่อว่าตัวเองทำกับตัวเองดีจริงๆนะคะเช่นอาจจะดูแลตัวเองอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวมีโอกาสคงได้แชร์กันที่โต๊ะอาหารนะคะ ค่ะ อ๋อ
ดังนั้น
วัยนี้ก็ส่วนใหญ่ดื้อคนเด็กส่วนใหญ่ดื้อค่ะ
หลังจากที่นอนลงมักใช้เวลาประมาณ
เพราะว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ไงคะหมอก็เด็กกว่าอยู่แล้ว
3-4 ชั่วโมง จึงจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเป็นครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นค่ะน้ำในเลือดยังคงเพิ่มขึ้น
ค่ะเชื่อค่ะ
เพราะฉะนั้นอีก 3 ชั่วโมงต่อมา
ดีค่ะ
พวกเขาก็จะต้องไปเข้าห้องน้ำอีกครั้ง
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาปัสสาวะปล่อยในช่วงกลางคืน
ค่ะ ต้องดูแลดีๆค่ะ
หรือว่าอาจจะกำลังกังวลเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะของตนเอง
ค่ะ
แล้วก็ให้รีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อที่จะทำการประเมินอาการวินิจฉัยจะได้หาสาเหตุที่ซ่อนอยู่ให้เจอ
ค่ะ
จะได้รับคำแนะนำและวิธีการรักษาได้อย่างตรงจุดและเหมาะสมบางคนเนี่ยอาจจะเพียงแค่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและพฤติกรรมของตนเองเท่านั้นเอง
ใครใช้ไม่มีปัญหาก็มักจะไม่มีเลยค่ะใครมีก็มีเลยค่ะจริง ค่ะ
ไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วค่ะ ข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้
อย่าขนาดนั้นเลยค่ะ
ติดตามได้ในรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น
ขอบ ขอบพระคุณค่ะ เชิญค่ะ
Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ
แป๊บหนึ่งครับ
TNN ช่อง 16เช่นเคยค่ะพบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง
อันนี้ไม่ใช่คำถามนะพอดีนั่งฟังแล้วชื่นชมว่าผมเป็นอาจารย์มา 30 ปี
ค่ะ
15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นะและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปีนี้ 63 อยู่ศูนย์อาจารย์เลยครับ ก็ไฮด้ารุ่น3ที่อาจารย์หมอบอกว่าพวกเราตั้งใจเรียน
เปิดลงทะเบียนร้านค้าเอกชนเข้าร่วมออกร้านในงานวันกาชาด100 ปีพุทธศักราช
ก็อยากบอกว่าอาจารย์หมอ สนองรัตน์ส่งหนังสือได้ดีมากความนี้เรื่องนี้ยาก
2566 ผ่านระบบออนไลน์เฉพาะ
ค่ะ
หัวใจนะฮะ
จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น
เพลินมากแล้วก็สนุกสนานกับการเรียน
ค่ะ
ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมออกร้านตั้งแต่วันที่
เพราะฉะนั้น วันนี้เลยชื่นชมไม่ใช่คำถามแต่อยากให้พวกเราปรบมือดังๆให้อาจารย์
1 ถึง 8 ตุลาคม
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
2566 ด้วยการสแกน QR Code ที่ปรากฏบนภาพนี้
พี่น่ารัก ด้วยค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นในเมื่อเห็นแล้ว
ทั้งนี้การลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมออกร้านในแต่ละโซน
ว่าพี่ๆสนใจมากสำหรับการเรียนในวันนี้เพราะว่ามีคำถามหลายอย่างที่สอบถามคุณหมอหรือวิทยากรของเราเพราะฉะนั้นนัทขออนุญาตนิดนึงคุณหมอนิด
ยังไม่ได้เป็นการจัดสรรพื้นที่ สำหรับร้านอาหารประเภทปรุงสุกพร้อมรับประทาน จะเปิดให้ลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนตุลาคม
นัทขอเทสนิดนึง ที่พี่ๆฟังเนี่ย
2566 และสิ่งสำคัญโปรดจองพื้นที่ร้านค้าในงานกาชาดที่ดำเนินการโดยสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเท่านั้น
แล้วมีคำถามเกิดขึ้นเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ได้เทสแต่เราสมควรไปด้วยกันดีกว่า เราบอกแล้วว่าโรคหัวใจ เนี่ยเช็คให้ชัวร์นะ
งานวันกาชาด100 ปีพุทธศักราช 2566 รื่นรมสุขฤดีหน้าที่แห่งการให้
จะได้ปลอดภัยเพราะฉะนั้น โอ้ ไม่เครียดสิ
Red Cross Fair Century of Charity
ไม่ เครียด อย่าเครียดหนูไม่ได้ถามเครียดขนาดนั้น
กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง
เรามาทวนไปด้วยกันค่ะสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเรามีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ
18 ธันวาคม 2566 ณสวนลุมพินีและบนเว็บไซต์ www.redcrossfair.com
แล้วเราจำเป็นต้องไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยอย่างแรกแล้วกันอะ
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage
เวลา หายใจแล้วรู้สึก
งานกาชาด Red Cross Fair สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย
แน่น หน้าอก เจ็บหน้าอก แล้วร้าวไปถึงตรงไหนพี่ๆจำได้ไหมคะ
หมายเลขโทรศัพท์
โห
022564623 022564030 022564440 ถึง
ชื่นใจไหมคะ แล้วของคุณลีโอพุดดี้มันคล้ายคลึงกันกับอาการของข้ออะไรคะ
3 ในวันและเวลาราชการ
กรดไหลย้อนงั้นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอะถ้าเกิดว่า รู้สึกแน่นหน้าอก รู้สึกแน่นหน้าอกนะ จะต้องเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกี่นาที เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเสียงปรบมือให้